มาครับ ถ้ากำลังมองหา coin ในเกม FIFA 15 เข้าไปดูกันได้ที่เพจ FIFA 15 Thailand Coin ครับ ลิงก์อยู่ด้านล่าง ขอให้ได้ตัวแจ่มๆกันทุกคนนะครับ ตัวแทนจำหน่ายอุปกรณ์ gaming ของแท้ราคาถูก สั่งง่ายสะดวกรวดเร็วทันใจ ร้านไอเดียดี ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับผม ถ้าจะเลือกซื้อโค้ดเกมแท้ราคาถูกต้อง Store Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Steam Wallet ก็มีนะครับ มาครับ ครั้งนี้ก็มารีวิวกองหน้าครับ XI อีกแล้วครับ หรือแม่งจะเปลี่ยนชื่อครับ เป็น world world best อะไรครับ แต่ก็เรียก xi มันจะบอกว่า <laughs> ถนัดกว่าแล้วกันครับเอาเป็นว่าจะเปลี่ยนชื่อยังไงผมก็จะเรียกแม่งว่า xi ครับ สำหรับ Falcao ครับกองหน้าคนนี้ก็ จะบอกว่ามีค่าพลังไม่ดีก็ไม่เชิงครับ ผมเรียกว่าแม่งมีค่าพลังที่แปลกๆดีกว่าครับ คืออย่างแรกเลยครับสรีระของมันครับ ส่วนใหญ่ไอ้พวกนักเตะตัวเล็กครับ มันจะทดแทนมาด้วย speed ต้น ความเร็วอะไรแบบนี้ครับ ที่สูงสูงปรี๊ดอย่างเช่นดาวิดบีย่าอะไรแบบนี้ครับ ตัวเล็กแต่ว่าเร็วชิบหาย แต่ฟาวเกามันไม่ใช่ครับ ฟาวเกาคือโอเคครับ มันยังมีความคล่องตัวที่เยอะครับ แล้วก็ความเร็วกับ speed ต้นมันน้อยครับ ประมาณ 70 กว่าๆครับ 77 อะไรประมาณนี้ครับ คือมันไม่เร็วครับ ถ้าเทียบกับ คือมันควรจะเร็วไง ตัวเล็ก ตัวเล็กแต่ดันไม่เร็วด้วยครับ แต่ที่น่าแปลกคือมันมีค่าพลังในการหม่งบอลหาตำแหน่งอะไรแบบนี้ครับ ที่สูงสูงเลยทีเดียวครับ แล้วก็การจบสกอร์ด้วยลูกกลางอากาศของมันครับ ก็ถือว่าทำได้ดี ทำได้ดีแต่ว่าสรีระมันไม่อำนวยครับ เพราะว่ามันตัวเล็กไง แต่ถ้าเกิดมีจังหวะครับ มีจังหวะแบบว่าได้โหม่งได้ขึ้นอะไรแบบนี้ครับ ก็ไม่ผิดหวังครับ เพราะว่ามี power header ด้วยครับ ในพลังแฝงครับ ก็คือโหม่งได้รุนแรง <laughs> รุนแรงครับ แล้วก็มี finesse shot ด้วยครับ ก็คือพูดง่ายคือจบคมโหม่งดีโหม่งดีจบคมนั่นเองครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับของฟาวเกาที่ได้เล่นครับในเกมนี้นะ ก็คือแม่งยิงลูกฟรีคิกได้ดี เรียกได้ว่าดีมากก็ว่าได้ครับ คือถ้าในทีมไม่มีตัวยิงฟรีคิกครับ หรือว่าตัวอื่นหัวตกกันหมดครับ เอาฟาวเกาเป็นตัวยิงฟรีคิกเบอร์หนึ่งของทีมก็ได้ครับ แม่งยิงได้ดีมากเลยครับ ดีจนเล่นแล้วรู้สึกแปลกใจครับในการยิงฟรีคิกของมันครับ แล้วก็เรื่องการจบสกอร์นี่ก็คมอยู่แล้วครับ หาช่องก็ดีครับ แต่ติดตรงที่ว่ามันตัวเล็กครับ แต่ตัวเล็กก็จริงครับ แต่ว่าเท่าที่เล่นมามันแข็ง แข็งเรียกว่าแข็งมากเลยก็ว่าได้ครับ เดี๋ยวจะมีบางจังหวะครับที่เป็นลูกโชว์ความแข็ง <laughs> โชว์ความแข็งด้วยครับ เดี๋ยวไว้รอดูกันในคลิปแล้วกันครับ แล้วก็ไอ้สำหรับฟาวเกานี่ ถ้าพูดถึงตัวจริงๆครับ แม่งเป็นนักเตะที่ มีอยู่นัดหนึ่งครับซึ่งผมเชียร์เชลซีใช่ไหมแล้วมันมีนัดหนึ่งครับที่ รู้สึกว่าแอตมาดริดจะเจอกับเชลซีครับโดยการ เอาแชมเปี้ยนลีกมาเจอกับยูโรป้าหรือเปล่าครับอันนี้ผมไม่แน่ใจครับแต่ว่านัดนั้นเชลซีโดฟามันชื่อฟันเกาหรือฟาวเกาวะฟาวเกาแล้วกันครับโดนไอ้นี่แม่งยิงแฮตทริก3ลูกครับเป็นนักเตะที่ผมนั่งดูเกมอยู่แล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากให้มันได้บอลเท่าไหร่ครับ <laughs> รู้สึกเลยครับเป็นแฟนบอลแล้วรู้สึกว่าพอเวลาฟาวเกาแม่งได้บอลแล้วรู้สึกกลัวครับ รู้สึกกลัวยังไงก็ไม่รู้ครับเพราะมันเล่นแบบ เล่นดุดันเนี่ยครับแล้วแม่งยิงซักกระจุยกระจาย <laughs> ยิงแฮตทริกใส่เชลซีด้วยครับตอนนั้นรู้สึกว่าอยากจะซื้อมันมาเข้าทีมมากๆครับในชีวิต <laughs> ในความเป็นจริงนะครับแต่แม่งเสือกเลือกไปโมนาโกเฉยเลยครับช่างแม่งครับช่างแม่ง แล้วก็มารีวิวกันต่อครับมาบรรยายเกมกันต่อดีกว่าจังหวะนี้ก็เข้าซ้ายครับแล้วก็ตื้มสามเหลี่ยมไปครับ จะซ้ายจะขวาก็ยิงคมทั้งสองเท้าครับ แล้วจังหวะนี้สลาตันหลุดมาครับส่งให้ฟาวเกาครับแล้วก็ชิปเข้าไปเรียบร้อยครับจังหวะนี้ก็ทำเป็นเล่น <laughs> ทำเป็นเล่นน่ะ อีบาหลุดมาแล้วครับจริงๆคลิปนี้ก็ใช้คู่หน้าครับเป็นอีบา11ก็ต้องบอกว่าความคมก็พอๆกันครับอีบากับฟาวเกาฟาวเกานี่ก็ถือว่าคมมากตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ จังหวะนี้ก็โชว์ผิวเข้ามาครับแล้วก็จบสกอร์ด้วยเท้าซ้ายครับทำได้ดีทีเดียวเชียวเชียวด้วย ดูครับจังหวะนี้ก็ทักษะกับความคล่องตัวครับหลุดเข้าไปครับล่อเป้าแบบนี้พลาดยากครับ แล้วเปิดไปจังหวะนี้มงเรียบร้อยครับอย่างที่บอกครับว่า เล่นไม่ใช่เล่น การจบสกอร์กลางอากาศถือว่าทำได้ดีมากครับแต่ว่า มันต้องมีพื้นที่จริงๆครับ และดูฟรีคิกครับคลิปนี้ก็มีฟรีคิกหลายลูกครับที่ฟาวเกายิงเข้าครับก็ถ้าใครมีก็ลองให้มันยิงฟรีคิกดูครับถึงถ้ายิงอาจจะดูแบบ ดูไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ครับแต่มันยิงดีจริงครับสำหรับลูกฟรีคิกครับ จังหวะนี้ก็ยิงเข้าไปครับเรียบร้อยไปฟรีคิกอีกแล้วครับแล้วจังหวะนี้ยิงติดและบอลมาเข้าทาง และลูกนี้โกก็พลาดไปแล้วครับพุ่งไปผิดทางไม่ได้ผิดทางดิพุ่งไปก่อนครับ ดูครับยิงติดบอลมาเข้าทางใช่ แล้วก็กระโดดสลับขายิงครับเรียบร้อยไป มาดูมุมนี้จะเห็นชัดครับตึมติดสลับขาเรียบร้อย และจังหวะนี้ครับเปิดมาฟาวเกาวิ่งแล้วครับหาพื้นที่ในการทำประตูได้ดีครับและโยกระกำมาจิโก <laughs> ตอนเล่นนี่ผมนี่ลั่นเลยครับเดี๋ยวดูโก ทำอะไร ตอนเล่นนี่ผมนี่ลั่นเลย และจังหวะนี้ฟาลเกาวิ่งไปอีกแล้วครับ และจังหวะนี้ยิงเรียบร้อยไปดวลเดี่ยวแบบนี้ไม่ค่อยพลาดครับ เท่าที่เล่นมา มาอีกแล้วครับ มาดูกันต่ออิบรา โรนัลโดครับ ฟาลเกาหลุดมาแล้วครับ ฟาลเกาความเร็วไม่ค่อยมีแบบนี้ก็ต้องอาศัยจังหวะแบบ ล็อกหลอกโยกระกำไปครับ เพราะว่ามันไม่เหมือนพวกเอโต้อะไรแบบนี้ครับ ที่จะวิ่งฉีกครับ มันไม่ค่อยฉีกกองหลังเท่าไหร่ครับ แต่ว่าเรื่องการจบสกอร์มันทำได้ดีครับ และจังหวะนี้เหมือนกับว่าเขาจะไม่อยู่หรือเปล่าไม่รู้ครับ มาดูฟรีคิกกันอีกแล้วครับ ครั้งนี้ก็ค่อนข้างจะไกลครับ และยิงเรียบร้อยไป ยิงฟรีคิกโคตรคมบอกเลย ลูกหลังเท้าครับ ในการยิงแบบนี้ครับ แน่นอนว่าต้องมีคนถามอีกครั้ง เอาเป็นว่าไปหาดูกันในคลิปฟรีคิกแล้วกันครับ หาดูใน channel ได้ครับ บอกว่าอย่างละเอียดละเอียดนิดนึง แล้วมาดูกันอีกครั้งครับ ภาพ replay จังหวะนี้ตึม หายไป แล้วจังหวะนี้มุลเลอร์ครับ เปิดมาฟาวเกาไม่ล้ำหน้าครับ เพราะว่ามีตัวห้อยอยู่จากทางด้านบนครับ แล้วก็จบสกอร์ในจังหวะเดียวครับ เรียบร้อยไปเลย แล้วก็นอกเรื่องดีกว่า นอกเรื่องคราวนี้ก็เอาเป็นเรื่องอยากจะบอกว่านอกเรื่องจริงๆครับ ประมาณว่าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรนอกจากฟีฟ่าบ้างหรือเปล่าครับ อยากจะรู้เหมือนกันครับว่าความคิดเห็นของคนที่ดูครับ อยากเห็นผมเล่นเกมอะไรครับ ยกเว้นเกมผี ยกเว้นเกมผีบอกเลย พยายามเลี่ยงมาหลายครั้งแล้วครับ ก็มีหลายคนมาบอกให้เล่นเกมผีครับ แต่ไม่เล่น <laughs> ขอทำใจสักพักแล้วกันครับ เกมผีนี่อย่าพึ่งแล้วกัน ก็มาดูจังหวะต่อไปครับ จังหวะนี้ลงมาก็ยิงเรียบร้อยไป ทำได้ดีทีเดียวครับ แล้วก็จังหวะนี้ครับ ฟาวเกาได้บอลอีกแล้วครับ มีเสียบด้วย ฟาวเกาวิ่งหาช่องแล้วครับ และหลุดมาแบบนี้ครับ ฟาวเกาหลบเรียบร้อยไป ถือว่าทำได้ดีครับ จังหวะนี้ก็เขาเรียกว่าท่าอะไรวะ โบโลน่าไก่ ไม่ใช่ครับ หมุน ท่าหมุนตัวหลบมาครับ หลบมาแล้วก็จิ้มเข้าไป เรียบร้อย แล้วจังหวะนี้แทงมาฟาวเกาหลบมาครับ แล้วก็ยิงเรียบร้อยไป มุมแคบก็ยิงได้ดีอยู่แล้วครับ เพราะมี finesse shot นั่นเอง แต่ถึงไม่มีก็น่าจะยิงคมครับ เพราะว่าค่าพลังในการจบสกอร์ค่อนข้างจะสูงครับ 88 นะ ถ้าจำไม่ผิดครับ และจังหวะนี้ครับ หลุดมาแล้วครับ แบบงงๆครับ แล้วก็โยกระกำมายิงเรียบร้อยไปครับ 1-0 ครับ คือถ้าเกิดฟาวเกานี่ถามว่าแนะนำไหม ผมว่า เอาไปตามความชอบแล้วกันครับ คือเป็นนักเตะที่บอกเลยว่าค่อนข้างจะเล่นยากครับ เล่นยากในระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าสไตล์บอลไทยครับ เร็วไว้ก่อน เร็วแข็งไว้ก่อนครับ แต่ก็ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องความเร็วกับแข็งมันก็ใช้ได้ครับ แค่ว่าแม่งตัวเล็กตัวเตี้ยไปหน่อยครับ ก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันครับสำหรับการจะเลือกนักเตะเข้าทีมครับ ถามว่ามันเก่งไหม มันก็เก่งนะครับ เท่าที่เล่นก็เก่งใช้ได้ครับ อย่างที่บอกเก่งแต่ว่าอาจจะเล่นยากสักเล็กน้อยครับ แล้วก็จังหวะนี้นี่ครับลูกหม่งก็ทำได้ดีครับถ้ามีจังหวะได้ขึ้นได้หม่งครับ แต่ก็บางทีเจอกองหลังสูงใหญ่ครับลามอสฮุมเมลอะไรแบบนี้ครับก็ค่อนข้างจะกินลำบากครับแต่ถ้าเกิดกองหลังเป็นแบบ เปเป้อะไรแบบนี้ครับก็ค่อนข้างจะไหวอยู่ครับ และจังหวะนี้หลบมาครับฟาวเกา เรียบร้อยไป แล้วก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับแล้วก็คลิปหน้าอยากจะเห็นตัวไหนอะไรยังไงครับแล้วก็บอกก่อนนิดนึงแล้วกันครับว่ากาก้า XI หาได้แล้วครับ เดี๋ยวไว้รอดูแล้วกันครับสำหรับกาก้า XI ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ การรีวิวฟาวเกาครับก็ยังไม่จบ <laughs> ยังไม่จบ อีกประมาณ 3-4 ลูกครับ เราก็มาดูกันไปเรื่อยๆครับ และจังหวะนี้ครับอีบาฟาวเกายิงเรียบร้อยไปครับยิงแบบนี้ก็คมกริบก็ว่าได้ครับ โอเคครับสำหรับการรีวิวครั้งนี้ นี่ก็จบจริงๆจังๆแล้วครับ สำหรับการรีวิวฟาวเกาครับกองหน้าที่หลายคนก็สามารถเป็นเจ้าของได้ไม่ยากครับเพราะว่าราคาไม่แพงครับสำหรับ XI ครับมีไว้เท่ๆสักตัวหนึ่ง มีไว้เท่ๆสักตัวหนึ่งก็ดีนะ โอเคครับคลิปนี้ก็ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ครับหรือว่าจะตามไปกดไลค์ใน Facebook FanPage ก็ได้ครับลิงก์ก็อยู่ด้านล่างเลยครับ แล้วก็อยากจะเห็นตัวไหนอะไรยังไงครับหรือว่าจะคอมเมนต์ติชมคลิปนู้นคลิปนี้ครับก็คอมเมนต์ไว้ ที่ด้านล่างคลิปได้เลยครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวขอตัวไปก่อนดีกว่าครับเอ้ยมาดูจังหวะโชว์แข็งก่อนครับนี่ไง คอมพานีเวิร์ครับก็ยังเอาไม่อยู่ แล้วก็เรียบร้อยไปครับจังหวะนี้ได้มาเพราะความแข็งของมันเลยครับ falcao xi ครับจังหวะอื่นๆก็มีครับในการโชว์ความแข็งครับแต่ว่ามันเป็นจังหวะแบบอาจจะไม่ได้ประตูครับก็เลยไม่ได้ตัดมาครับ และจังหวะนี้ครับเมื่อไหร่จะไป <laughs> บอกจะไปตั้งนานจังหวะนี้ก็ยิงฟรีคิกเข้าไปเรียบร้อยครับก็เป็นลูกสุดท้ายแล้วครับคราวนี้ไปจริงๆแล้วครับเดี๋ยวไว้เราเจอกันคลิปหน้าครับ ว่าจะเป็นกาก้า XI หรือเปล่าครับหาได้แล้วครับแต่ไม่รู้ว่าจะใช่คลิปต่อไปหรือเปล่าเอาไว้รอดูแล้วกันครับ โอเคครับแล้วเจอกันครับ